มีมันกินเหล้า กะว่ามันกิ๋นเบียร์ ว่ามีตั๋วนี้น่าฮัก ของกิ๋นมีนักมันมัก
อ่ะ โอเค น้องๆ นางงามนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาโปรโมทขายเครื่องดื่ม ยืนตามตำแหน่งเลย มา ยืนเลยลูก พร้อมทรงพร้อมอย่างได้เลย อ่ะ ยืนตามตำแหน่งหมายเลขของตัวเองก็ได้ อ่ะ กระจายกันไปลูก น้องไอซ์ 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 ขยับไปลูก ไอซ์ ไอซ์ ไปเลย กระจาย กระจาย เดี๋ยวรอผลการตัดสินแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้แม่ศรีและกับมีเนี่ยกำลังทำการตกลงกัน พี่ เดี๋ยวกูจะเปิดบอลลำปางให้เอฟก่อน มา เสียงมา เสียงมา เสียงมา